I don't really want no friends, no. Is it cool that I
วันนี้วันลอยกระทง มาทำกระทงกันดีกว่า ดูสิ กระทงของรักจังมีอะไรบ้างเอ่ย มีถ้วยพลาสติกนะคะ แล้วก็มีสิ่งของเหลือใช้เขาเรียกว่า เป็นซองเนาะ เป็นซองอาหารที่เรากินทุกวันนี่แหละ จะมีอะไรบ้างก็ตามใจชอบเลยนะคะ เพื่อนๆมีอะไรนะคะ ที่เพื่อนๆทานแล้วไม่ได้เรียกว่ายังไม่ได้ทิ้งเนาะ ก็เอามาทำประโยชน์ได้เนี่ยค่ะ ก็คือเอามาทำกระทงนั่นเอง ดูสิว่ารักจังจะทำกระทงออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร ทำกระทงเสร็จแล้ว3ใบนะคะ 3ใบนี้ไว้ลอยกับพ่อกับอาเฮีย เดี๋ยวจะเอา อุปกรณ์มาใส่ในกระทงให้เรียบร้อยพร้อมที่จะลอย ตอนนี้กระทงเสร็จรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ ในที่สุดกระทงของรักจังก็ตกแต่งประดับประดาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วสวยงามพร้อมลอย เดี๋ยวจะลอยกันแล้วนะคะ ลอยกับพ่อกับอาเฮีย3คน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กายกรรมสาม
กายกรรม3
วจีกรรมสี่
วจีกรรม4
มโนกรรมสาม
มโนกรรม3
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
แม่น้ำคงคา
แม่น้ำคงคา
บ้วนน้ำลายใส่ก็ดี
บ้วนน้ำลายใส่ก็ดี
ปัสสาวะใส่ก็ด
ปัสสาวะใส่ก็ดี
ี ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
นำเสียทิ้งโทษ
นำเสียซึ่งโทษ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หายทุกข์หายโศก
หายทุกข์หายโศก
หายโรคหายภัย
หายโรคหายภัย
อายุยืน
อายุยืน
ตลอดกาลและนานเทอ
ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ ตอนนี้พ่อลอยกระทงนะ
ก่อนมา ก่อนมาลอยกระทงด้วยเว้ย
พ่อลอยกระทง
ได้ไหมพ่อ
ไปเด้อ
ลอยไปลอยไป
คิดถึงก็รอด
เดี๋ยวเอาไม้เขียว
เดี๋ยวเอาไม้เขี่ย เดี๋ยวเอาไม้ยาวเขี่ย ลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
กระทง
เราไม่เปิดเพลง
ลอยลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วเล่นลำวง จะสนุกให้เราสุขใจ ฝนจะตกแต่เราสุขใจด้วย ไป
ฝนก็ตกแต่เราสุขใจ <laughs> ฝนก็ตกแต่เราลอยกระทงเราสุขใจ
ใครใครใคร
ลอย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 กระทงไปนะคะ ลอยสิ่งไม่ดีให้ไปกับแม่น้ำนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญดังแสงไฟแสงเทียนเห็นไหมคะรุ่งโรจน์รุ่งเรือง ว้ายกระทงของเราสวยจังเลย
วางไปแล้ว
พอเช็ดเห็นหายไปทางนั้นเลยนะ
ระวังลื่นนะ เอาตรงกลางก็ได้เหรอถอยไป
หลับแล้ว
ลมมันแรง
ไปจ้ะไป ไป ว้ายสวยจังเลย
พ่อจะถ่ายยัง
ป๊าป๊าทูบป๊าป๊าเยอะเยอะ ทูบป๊าป๊าทำไมเยอะไม่ปะ
ไม่เป็นไรหรอก
กลัวจะร่วง แต่ไม่ร่วงหรอกเนาะ เราลอยกันแล้วนะคะค่ำคืนนี้คืนวันลอยกระทง31ตุลาคมนะคะจุดเทียนแสงสว่างจุดธูปนะคะก็สว่างไสวนะคะ แล้วเราก็จุดเทียนเต็มศาลาพักผ่อนของเราเลยเนี่ยค่ะเทียนสว่างไสวเต็มศาลาเลยเห็นไหมคะเราจุดเทียนให้แสงสว่าง เต็มศาลาเลยในวันลอยกระทง เย้ ลอยกระทงลอยกระทงลอยกระทงกันจ้า วันนี้ปีนี้นะคะลอยกระทงรักจังได้มีโอกาสมาลอยกระทงที่ศาลาพักผ่อนกลางน้ำลอยอยู่ในบ่อปลาเนี่ยค่ะ เรียกว่าทำกระทงจากฝีมือตัวเองเลยนะเนี่ยค่ะกระทงสว่างไสว3กระทงด้วยกันมีของพ่อของอาเฮียแล้วก็ของรักจังนะคะเนี่ยค่ะลอยกระทงกันแล้วนะคะ ใครลอยกระทงหรือยังเอ่ยลอยกระทงด้วยกันนะคะลอยกระทงแล้วก็ขอพรขออภัยจากแม่น้ำคงคานะคะขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป นะคะ แสงเทียนสว่างไสวเลย เย้ลอยกระทงกันค่ะ